สวัสดีครับ เราอยู่กับผู้ชนะของรายการ CAF Competition นะครับ กับคุณนันนิชานะครับ ที่ได้ที่ 1 ของระบบการเทรดแบบ Manual Trade นะครับผมแล้วก็ในวันนี้เนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ย เราจะมาหาความจริงว่า คุณนันนิชาเนี่ยสามารถเอาชนะตลาดได้อย่างไรนะครับ โดยคำถาม 4 ข้อที่เราถามแหละ 1 คือ คุณนันนิชาเห็นประโยชน์ของการลงทุนใน TFEX อย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็ ประโยชน์นะคะในการลงทุนใน TFEX เนี่ยก็คือเราสามารถเทรดในขาลงได้ ซึ่งแบบจังหวะในสถานการณ์ในช่วงขณะที่แข่งขันเนี่ย ก็ จะเป็นขาลงพอดีส่วนมากค่ะมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างมากระทบก็ทั้งโควิดแล้วก็สงครามการค้าค่ะก็เอื้ออำนวย ให้เทรดแล้วก็ใช้เงินลงทุนค่อนข้างน้อย
อ๋อก็ เรารู้อยู่แล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันระบาดค่อนข้างเยอะเนาะสิ่งที่ตามมาคือว่าตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงเจอสงครามการค้าเข้าไปอีกตลาดก็ลดลงซึ่งถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พอลงทุนใน TFEX ปุ๊บเราสามารถ short ได้โอ้นี้คือประโยชน์และข้อใหญ่เลยแหละของการลงทุนใน
ช็อตได้ ค่ะ ค่ะ
TFEX เราก็ใช้เงินทุนค่อนข้างต่ำเพราะใช้เพียง 5-10% ของ สินค้าเท่านั้นนะครับมูลค่าสินค้ามาถึงคำถามข้อที่2ครับและประสบการณ์ในการแข่งขันของคุณเดนิชาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับใน2เดือนที่ผ่านมา
ก็ มีประสบการณ์ในการลงทุน TFEX อยู่บ้างอะค่ะแต่ว่าโดยมากเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้นมากกว่าแต่ว่าการลงทุนใน TFEX เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าเราเข้าใจในตัวสินค้าที่เราจะเล่น
อ๋อทุกอย่างแหละครับผมว่าถ้าเกิดเราสามารถเข้าใจในสินค้าที่ลงทุนเนี่ย เข้าใจในการ movement ของต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำกำไรได้เนาะนะครับในตัวของตลาด TFEX ไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนข้อที่3นะครับไอเดียในการเทรดอันนี้สำคัญและว่าคุณณนิชาเนี่ยมีไอเดียในการเทรดเนี่ยอย่างไรบ้างครับผม
ก็ไอเดียการเทรดนะคะก็จะแบ่งเป็น2ระยะอะค่ะมี2ระยะก็คือจะเป็นระยะกลางนะคะก็จะใช้วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะคะบวกกับเทรนด์แล้วก็สำหรับกราฟเนี่ยก็จะเป็นกราฟรายวันแล้วก็อีกระยะหนึ่งจะเป็นเทรดระยะสั้นก็จะใช้วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเหมือนกันค่ะคู่กับแนวรับแนวต้านแล้วก็กราฟก็จะเป็นกราฟราย30นาที
โอ้ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบผสมนี่ครับระหว่างทางปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยทางเทคนิคผมสรุปอีกสั้นๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าระยะสั้นคุณณนิชาเนี่ยมองในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับเราใช้แนวรับแนวต้าน
ค่ะ ค่ะ แนวรับแนวต้านค่ะ
ในกราฟราย30 นาทีส่วนระยะกลางนะครับเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเหมือนกัน
30 นาที
แล้วใช้การตีเทรนในรายวันแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหน่าสนใจนะเพราะว่าผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้แหละแต่ว่ายังไม่ได้เห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อแบบกำไรอย่างคุณณนิชา นะครับ
ค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายครับสิ่งที่คุณณนิชาอยากฝากถึงนักลงทุนครับว่าทำอย่างไรถึงได้ปกป้องเงินลงทุนได้มากขนาดนี้ครับผม
ก็ ทุกการเข้าออกนะคะ แต่ละครั้งเนี่ย ก็จะต้องกำหนดจุด stop loss นะคะทำให้เราสามารถที่จะปกป้องเงินลงทุนของเราได้ และยิ่งตอนที่เรามีกำไรเนี่ย ยิ่งต้องวาง stop loss ด้วย เราจะได้ไม่ขาดทุนค่ะ
คือว่าสมมุติเรากำไรอยู่แล้ว เราก็เลื่อน stop ขึ้นมาให้เหนือจากการโดนของค่าคอมด้วย นะครับ แล้วก็มีกำไรด้วย โอ้โห เป็นแง่คิดที่ดีนะครับ คุณอนิชา โอเค ถ้างั้นนะครับ ถ้านั้นผมก็ขอ โอ้โห ได้ความรู้มากมายนะครับ แล้วก็ขอลากันไปก่อนเลยนะครับ อันนี้คือผู้ที่ ชนะนะครับในการแข่งขันของ CAF Competition นะครับ คุณนันนิชานะครับผม โอเค ถ้างั้นเราลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับคุณอนิชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ